วัฒนธรรมท้องถิ่น
วัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่องภาษากะเหรี่ยงโป
เรื่องภาษากะเหรี่ยงโป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาสอนภาษากะเหรี่ยงโปให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผม
สอนในหมวดคำศัพท์ ประโยคพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
ไปฟังกันเล ย
คำที่หนึ่งนะคะ สวัสดี
ที่แปลว่านิ่งลูกีนะครับผม
คำที่สองก็คือกินข้าว
กินข้าวก็แปลว่าอามีนะครับผม เฮ้ยแล้วโอที่ล่ะ
โอที่ก็คือ ดื่มน้ำนั่นเองค่ะ แล้วร้องเพลงล่ะคืออะไร
เมเท
คำที่ห้านะคะ ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนก็คือ ลีเมไหลนั่นเองครับผม แล้วโอมาชิล่ะ
โอมาชิก็คือสบายดีไหม
อ๋อ
คำที่เจ็ดนะคะ ฉันรักเธอ
จะเอ็นแน่ แล้วคำที่แปดนะครับผมก็คือเพบลัก
แปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ และคำที่เก้านะคะ ชอบเธอนะ
เพื่อนแน่กี
และคำสุดท้ายนะคะ
คำสุดท้ายนะครับผม
เธอไม่อาบน้ำ
แน่นอนที่เดียว และคลิปของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม
อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ